สวัสดีครับ นี่คือเสียงจากศิษยาภิบาลนะครับ พี่น้องครับเรากลับมาอยู่ในเฝ้าเดี่ยวสุภาษิตนะครับบทที่3วันนี้เป็นข้อที่1นะครับ โปรดอย่าลืมว่าสุภาษิตนั้นเขียนโดยบรรดาผู้ที่มีประสบการณ์ทั้งหลายทั้งปวงนะครับโดยเฉพาะยิ่งกษัตริย์โซโลมอนที่เขียนไว้ พี่น้องครับวันนี้เราอยู่ในข้อที่1ครับ บุตรของเราเอ๋ยอย่าลืมคำสอนของพ่อเจ้า และให้ใจของเจ้ารักษาบัญญัติของเราไว้ โปรดฟังครั้งครับบุตรของเราเอ๋ยอย่าลืมคำสอนของพ่อเจ้าและให้ใจของเจ้ารักษาบัญญัติของเราไว้ พี่น้องครับบริบทพระคัมภีร์ตอนนี้นะครับเหมือนกับพ่อสอนลูก กษัตริย์โซโลมอนนะครับก็เขียน สิ่งที่สำคัญมากเพื่อที่จะสอนลูกของเขา เพื่อไม่ให้ลืมคำสอนของพ่อ และรักษา บัญญัติ ที่พ่อได้รับมอบจากพระเจ้า เราอยู่ในยุคที่ข้อมูลมากมายนะครับ และมีข้อมูลมากมายวันละหลายร้อยบางคนเป็นพันของผมนี่ 2,000 ข้อมูล 2,000 ข่าวสารที่ส่งมาในแต่ละวัน สิ่งที่สำคัญที่สุดก็มักจะถูกหลงลืมได้ง่ายที่สุด สุภาษิตบทนี้เริ่มต้นด้วยถ้อยคำที่เต็มไปด้วยความรักว่าบุตรของเราเอ๋ย ซึ่งเป็นเสียงของพ่อ พ่อที่ห่วงใยลูกนะครับพ่อที่เตือนไม่ให้ลืมคำสอนอยากจะให้ลูกได้เก็บคำสอน เก็บสะสมคำสอนของพ่อไว้เก็บสะสมบัญญัติ ของพ่อไว้ในใจ พี่น้องครับ ของพ่อ ก็หมายถึง ของโซโลมอนสำหรับราชบุตรของโซโลมอน แต่สำหรับเราของพ่อก็คือคำของพระบิดาคำของพระเจ้าคำที่อยู่ในพระวจนะของพระองค์เพราะฉะนั้นการเก็บรักษาบัญญัติ ก็คือบัญญัติขององค์พระผู้เป็นเจ้าของเราไว้ในใจ การลืม ไม่ใช่เรื่องของสมองแต่เป็นหัวใจครับหัวใจลืมไปแล้วหมายความว่าไม่มีความรู้สึกไม่อยากตอบสนองไม่มีความปรารถนา ที่อยากจะฟังอยากจะเชื่ออยากจะทำตาม นี่คือสิ่งที่โซโลมอนได้วางไว้อย่าลืม ไม่ใช่ลืมแค่สมองแต่หัวใจก็ไม่เอาเพราะฉะนั้นเราต้องไม่เป็นอย่างนั้น คำว่าอย่าลืมผมอยากจะขยายความครับหมายความว่าการละเลย การเลิกใส่ใจ มันไม่ใช่แค่ความจำเสื่อมนะครับ แต่คือการใช้ชีวิตโดยละเลยพระวจนะของพระเจ้า การใช้ชีวิตแบบเลิกติดตาม ไม่ใส่ใจกับสิ่งที่พระเจ้าได้ตั้งไว้เตรียมไว้ คำสอนของพ่อสื่อถึงการสั่งสอนที่ถ่ายทอดด้วยความรักนะครับ ทั้งจากพ่อแม่ฝ่ายโลกและจากพระบิดาบนสวรรค์ด้วย การเก็บรักษาหรือรักษาบัญญัติของเรานะครับก็คือการเฝ้ายามเฝ้ามองเฝ้าระวังอย่างตั้งใจดูแล เหมือนอย่างรปภ.หรือยามที่คอยปกป้องสิ่งล้ำค่า พี่น้องครับ พระคัมภีร์ตอนนี้สามารถสรุปนะครับว่า เราต้องตั้งใจฟังพระวจนะพระเจ้าทุกวันตั้งใจอ่านพระคัมภีร์ อย่าทำเป็นเหมือนกับเป็นงานประจำที่ไม่มีความหมายใดๆนะครับเรียกว่าเป็นกิจวัตรประจำวันแต่ให้เราตั้งใจใส่ใจนะครับให้เราที่จะพยายามที่จะขุดคุ้ยหาความหมายของพระคัมภีร์และนำความหมายพระคัมภีร์ต่างๆเหล่านี้มาอย่างถูกต้องและก็ปรับใช้ในชีวิตประจำวันของเรา รับฟังเสียงของพระเจ้าที่ปรารถนาดี ที่จะให้เรามีชีวิตที่ดี นั่นคือการตั้งใจ ประการต่อไปก็คือการเก็บพระวจนะของพระเจ้าไว้ในใจ ไม่ได้หมายความว่า แค่จำได้นะครับแต่พร้อมจะปฏิบัติพร้อมที่จะเชื่อฟัง ให้พระวจนะที่ฝังรากลึกในใจของเราจะมีผลต่อการตัดสินใจจะเปลี่ยนแปลงแนวคิด ปรับทัศนคติ และท่าทีของเราได้การเก็บพระวจนะไว้ในใจนะครับคือการเปลี่ยนหัวใจ ซึ่งจะเปลี่ยนความตั้งใจทำให้เกิดเจตจำนงเจตนารมณ์ที่ถูกต้องครับ การรักษาความสัมพันธ์กับพระบิดาพี่น้องครับการรักษาบัญญัติของพระเจ้าเท่ากับรักษาความสัมพันธ์ ประคับประคองความสัมพันธ์ความสนิทสนมกับพระเจ้าและสร้างความสนิทสนมขึ้นใหม่ พัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆสายสัมพันธ์แห่งความรักนะครับ ทำให้เรารู้ใจพระเจ้ารู้จักพระทัยพระเจ้า เหมือนคนที่รักกันใช่ไหมครับ คนที่รักกันสมัยก่อนนั้นก็คือต้องเขียนจดหมายฝากไปนะครับ เป็นเดือนๆกว่าจะถึงนะครับถ้าคนเขาไปอยู่สหรัฐหรือไปเรียนหนังสือต่างประเทศ แต่เดี๋ยวนี้พี่น้องครับก็จะเหมือนคนที่รับจดหมายรักจากคนที่รักเขามาก เขาจะไม่โยนจดหมายนั้นทิ้งครับแต่จะเก็บไว้อ่านซ้ำๆอ่านไปอ่านมา พยายามที่จะให้ความหมายทุกๆถ้อยคำ พระวจนะของพระเจ้าก็เป็นจดหมายรักจากพระเจ้าครับที่มาถึงพวกเรา ที่จะบอกกับพวกเราว่าพระองค์รักเราแค่ไหนพระองค์ห่วงใยเราแค่ไหนพระองค์เอาใจใส่เราแค่ไหนเวลาที่เรามีปัญหาพระองค์ก็คอยติดตามดูแล และรับผิดชอบชีวิตของเรา นั้นจงอย่า หมดกำลังใจนะครับ ให้เราที่จะพยายามใส่ใจในพระวจนะของพระเจ้าซึ่งเป็นหลักการสำคัญที่สุดในชีวิตของเราครับ นั้นสิ่งนี้ จึงเป็นคำอธิษฐานนะครับว่าขอพระเจ้าช่วยเราที่จะไม่ลืมถ้อยคำของพระองค์จะเก็บรักษาไว้ในใจนะครับเพื่อให้ชีวิตของเราจะดำเนินไปตามพระทัยของพระเจ้า ฉะนั้นพี่น้องครับโปรดอย่าลืมครับต้องสร้างวินัยในการจดจำพระวจนะนะครับและนำไปใช้ ตั้งเวลาให้เป็นวินัยเลยครับในการอ่านพระคัมภีร์ทบทวนพระคัมภีร์ในแต่ละวัน ให้พระวจนะเป็นส่วนหนึ่งความคิดและการตัดสินใจปรับเปลี่ยนพัฒนาทัศนคติท่าทีของเรา ให้หัวใจของเรานะครับเป็นที่เก็บรักษาพระวจนะ อย่าเก็บไว้แค่สมองครับ ต้องขอพระเจ้าช่วยเราให้ลงลึก อย่างรากลึก เป็นรากแห่งพระวจนะซึ่งส่งผลต่ออารมณ์ท่าทีเจตจำนงและการกระทำของเรา ฝึกที่จะเชื่อฟังพระเจ้าอย่างต่อเนื่องความเชื่อฟังนั้นไม่ใช่เหตุการณ์ครั้งเดียวแต่เลือกที่จะเชื่อฟังซ้ำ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 ไปเรื่อยเลือกที่จะเดินไปตามพระทัยของพระเจ้า เราต้องต่อสู้เมื่อเรา พบกับความวุ่นวายพบกับวิกฤตพบกับอุปสรรคปัญหาต่างๆเตือนตัวเองว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดคือพระวจนะและพระประสงค์ของพระเจ้า เราต้องเหมือน ทำตัวให้เหมือนที่พ่อสอนเรานะครับและเราก็ต้องสามารถถ่ายทอด หรือสอนคนอื่นต่อไปได้เพื่อเขาจะไม่ลืมพระวจนะของพระเจ้า คำถามชวนคิดในวันนี้ครับ อะไรคือสิ่งที่ทำให้เราลืมพระวจนะของพระเจ้าได้ง่ายที่สุด อะไรคือสิ่งที่ทำให้เราลืมง่ายที่สุด อาจจะเป็นเรื่องราวต่างๆความวุ่นวายของเราความไม่ใส่ใจเท่าที่ควรการละเลยการไม่ฝึกวินัย เราไม่มีวิธีไหนไหมครับที่จะเก็บรักษาพระวจนะ ให้คงอยู่ต่อไปได้ และให้หยั่งรากลึกเข้าไป การมองพระเจ้าว่าเป็นพระบิดาบนสวรรค์ เป็นผู้ที่สอนเราเป็นผู้ที่ปรับเปลี่ยนทัศนคติของเรานั้นเกี่ยวข้องอะไรกับการเชื่อฟังพี่น้องตอบได้ไหมครับ ขอพระเจ้าช่วยเรานะครับในการที่เราจะสามารถรับคำสอนและส่งต่อคำสอนต่อไป ขอร่วมใจกันอธิษฐานครับ ข้าแต่พระบิดาเจ้าขอทรงโปรดเมตตาให้ข้าพเจ้าหลายยังจะเป็นผู้ที่รับพระวจนะของพระเจ้าไม่ลืมพระวจนะของพระเจ้า เพราะการลืมพระวจนะของพระเจ้านั้นไม่ส่งผลดีกับชีวิตการลืมพระวจนะของพระเจ้านั้นทำให้ชีวิตล้มเหลว แต่การจดจำเก็บรักษาไว้ในใจและเปลี่ยนแปลงชีวิตจะทำให้ชีวิตที่เป็นไปด้วยพระพร ข้าแต่พระเจ้าขอช่วยอย่าให้ข้าพเจ้าหลายลืมถ้อยคำของพระองค์ ให้ชีวิตของข้าพเจ้าหลายดำเนินไปตามถ้อยคำนั้น ทำพระวจนะของพระองค์เพื่อตามพระทัยพระองค์พระประสงค์ของพระองค์จะสำเร็จ ขอมอบชีวิตของพี่น้องของข้าพระองค์ให้อยู่ในการทรงนำพระองค์ตลอดไป กราบทูลสิ่งเหล่านี้ในพระนามพระเยซูเจ้า อาเมน พี่น้องครับถ้าพี่น้องคิดว่า สิ่งที่ท่านได้ยินได้ฟังนั้นเป็นประโยชน์ขอพี่น้องช่วยส่งต่อนะครับขอพระเจ้าอวยพรทุกท่านสวัสดีครับ
ในทุกครั้งที่ได้เข้ามานมัสการ ขอให้ข้าได้พบพระองค์เพื่อชมความงาม เป็นเวลาที่ได้มาเฝ้าใกล้ชิดพระองค์ ได้ถวายบทเพลงสรรเสริญยกย่องพระนาม พระองค์ทรงสัมผัส หัวใจที่ถ่อมลง พระองค์ทรงเติมเต็มใจที่ต้องการพระองค์ เป็นเวลาที่ข้าได้รับการฟื้นฟูใจ โปรดทรงสร้างชีวิตให้พร้อมเพื่อการรับใช้ เปิดหัวใจ ให้พระองค์ทำทุกสิ่ง มอบชีวิต ทั้งสิ้นทำตามพระทัยเพราะทรงมีพระคุณต่อข้ามากมายชีวิตนี้ขอตอบแทนพระคุณ จนวันสุดท้าย พระองค์ทรงสัมผัส หัวใจที่ถ่อมลง พระองค์ทรงเติมเต็มใจที่ต้องการพระองค์ เป็นเวลาที่ข้าได้รับการฟื้นฟูใจ โปรดทรงสร้างชีวิตให้พร้อมเพื่อการรับใช้ เปิดหัวใจ ให้พระองค์ทำทุกสิ่ง มอบชีวิต ทั้งสิ้นทำตามพระทัยพระทรงมี พระคุณต่อข้ามากมายชีวิตนี้ขอตอบแทนพระคุณ จนวันสุดท้าย เปิดหัวใจ ฟังเสียงพระองค์เปิดหัวใจ ยินยอมทำตามเปิดหัวใจ ให้พระองค์ทำทุกสิ่ง มอบชีวิต ทั้งสิ้นทำตามพระทัยพระทรงมีพระคุณต่อข้ามากม ยชีวิตนี้ขอตอบแทนพระคุณ จนวันสุดท้าย ชีวิตนี้ขอตอบแทนพระคุณ จนวันสุดท้าย